คุณซีและคุณนุนิวค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห โซนๆน่ารักมากเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเชิญด้านหน้านิดนึงดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเชิญนั่งกันเลยค่ะคุณซีคุณนุนิวค่ะอยากจะบอกว่าเอ๊ะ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 
ครับผม หนูอยากนั่งตรงไหน
ตรงไหนดี
ตรงไหนดีคะ
ตรงไหนก็ได้
อ่าตรงกลางให้หนูนั่งตรงกลาง
อ่ะ
ไม่ปกติหนูก็นั่งตรงกลางอยู่แล้ว
หวานมากน่ารักมากตอนนี้โซนๆจิกขาตัวเองแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวทักทายแฟนคลับทักทายโซนๆกันนิดนึงค่ะเชิญค่ะ ทักทายกัน
ครับครับ สวัสดีโซนน่ารักทุกคนนะครับ
ไม่รู้ฝั่งนี้ไม่มี เวียนหัวอยู่นะ
ครับสวัสดีโซนโซนทุกคนเลยครับ โซนโซนจ๋า
จ๋า หนูเป็นแมวอีกแล้ว
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาในงาน Beauty Bazaar กับกิจกรรมของ Sunsilk Natural เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึก ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ
ตื่นเต้นยิ้มหวานมาก
แล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทาง
ค่ะ
Sunsilk Natural เชิญผมกับเฮียมาในวันนี้ครับ
ค่ะ
เหมือนกันครับผมรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับผม
ตื่นเต้นแล้วก็น่ารักมากอ่ะแล้วอย่างเงี้ยใช้สูตรไหนเป็นพิเศษไหมคะสำหรับ
ใช่
Sunsilk Natural คุณนิวบ้างคะ
ครับส่วนตัวผมชอบสูตรซากุระราสเบอร์รี่ครับ
อืม
เพราะว่า <laughs> อุ้ยแค่ชื่อก็น่าใช้แล้วว่าแบบ ซากุระกับราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่น่ากินด้วยเนาะ
อ้าว
แต่กินไม่ได้มันเป็นแชมพูครับใช่
กินไม่ได้ ครับ ครับสูตรนี้ก็จะทำให้ผมมีความนุ่มสวยเปล่งประกายครับแล้วก็ที่สำคัญช่วยปกป้อง
ปกป้องปกป้องก็น่ารักนะปกป้องปกป้อง
ปก ปกป้องโอ้ยปกป้อง
ช่วยปกป้อง ช่วยทำให้ผม น่ารัก
เนี่ย
ครับ ปก <laughs> ครับปกป้องผมจาก UV ครับแล้วทำให้ผมหอมด้วย
ไหนลองพิสูจน์ได้ไหมคะว่าหอมจริงไหม
กลิ่นสเปรย์ฉีดผมครับ
มีแต่กลิ่นสเปรย์ครับตอนนี้
แล้วทางคุณซีล่ะคะใช้สูตรไหนเป็นพิเศษคะ
ครับจริงๆผมทางบ้านผมใช้แบบซันซิลมานานมาก
อ่า
ใช่แต่ก็มีสูตรที่ชอบครับผมเพราะว่าตอนนี้อยู่กับแบบซันซิล Natural แบบชอบสูตรแบบธรรมชาติ
ค่ะ
ใช่เราชอบสูตรเบอร์กามอสครับผมเบอร์กามอส Butterfly Pea ครับผม
อ่า ค่ะ
ช่วยทำให้ เราสองคนก็แบบว่าอยากให้หนูลองใช้ด้วยเพราะว่าเราเซ็ตผมบ่อยมันทำให้ผมแบบแข็งแรงมากขึ้นครับผมแล้วก็ขาดหลุดร่วงแบบลดลง2เท่าครับผม
อืม ใช่ ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าอยากลดลง4เท่าก็สระ2รอบ
<laughs> ต้องช่วยกันสระหรือเปล่า
สระสองรอบ
อันนี้ไม่ได้
ไม่ ได้ถ้าจะสระสองรอบผม
ถ้าอยากได้หกเท่าก็สามรอบ
อืม
เฮียเคยสระผมมากที่สุดกี่รอบ
โห
เคย
ห้าประมาณห้าหกรอบครับ
ห้า
หนูกี่รอบเออไม่เคยถามเลย
ผมเคยสระเจ็ด
เจ็ดเลยเหรอ
ไม่รู้สระทำไมครับตั้ง7รอบ
เยอะมากค่ะ
สามเจ็ดรอบ
แต่นานมากแล้วครับ
เยอะมาก
อารมณ์เหมือน
<laughs> อะไรนะครับ โอ้ย
มีคนถามว่าชอบเล่นฟองเหรอคะ
ชอบเล่นฟอง
โอ้ยหวานไม่ไหวแล้วอะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะจิกหมอนกันสุดฤทธิ์แล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะ หวานมดกัดไปมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะ